มาลุยเลย ก็ใช้ขันไขควงให้ดูลองดูนะครับ ดูดิ คือแบบแรงจนแบบยังไปต่อคือมัน แรงมากอะ ไขควงกระแทกของทาง tigron ตัวนี้ครับโครงสร้างพลาสติก ABS มอเตอร์ brushless มีให้เลือก 3 ระดับเบอร์ 1 45 นิวตันเมตรเบอร์ 220 เบอร์ 360 นิวตันเมตรกำลังแรงจริงหัวเป็นหัวแบบปลดเร็วแบบนี้ เดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดู สามารถบอกสถานะแบตเตอรี่ที่ตรงนี้ เราเลือกเบอร์อะไรก็จะบอกสถานะที่ตรงนี้ โคตรโคตรสุดอะอีกสักตัวสิ สักตัว อันนี้ไม้เนื้อแข็งนะ คือผมบอกเลยว่าขันจมหมดทุกตัวและที่บอกว่าไอ้ขันจมในที่นี้มันคือไม้เนื้อแข็งนะครับไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนถ้าไม้เนื้ออ่อนนี่ยิ่งสบายเลยคือแบบแรงจริงผมบอกเลยแนะนำเลยเจ้าตัวสว่านไอ้ไขควงกระแทกของทาง tigron ตัวนี้ครับใช้งานดีจริงแนะนำเลย